ต้นไม้ไม่สดใสใบไม่แตกใหม่รากไม่เดินเจอแมลงเชื้อราไวรัสรบกวนอยู่ใช่ไหมปัญหาเยอะแยะที่ใครๆก็ไม่อยากเจอวันนี้จะพาไปรู้จักกับคิรินอาหารต้นไม้สูตรห้าในหนึ่งให้ต้นไม้แข็งแรงแตกใบใหม่เร่งรากป้องกันเชื้อราป้องกันแมลงศัตรูพืชยับยั้งไวรัสพืชและเคลือบใบอย่างเป็นธรรมชาติง่ายๆแค่เขย่าปลดล็อกหัวฉีดพร้อมใช้งานใช้พ่น หนึ่งถึงสอง วันต่อครั้งสำหรับต้นไม้ทั่วไปถ้าเป็นไม้อวบน้ำแคคตัสหรือกระบองเพชรพ่นทุก สองถึงสาม วันคิรินช่วยให้ต้นไม้ของคุณแข็งแรงสวยสดใสได้ทุกวันคิรินอาหารต้นไม้ห้าในหนึ่งสูตรเดียวจบครบทุกปัญหาล็อตนี้มาพร้อมถัง สองพัน มิลลิลิตร เป็นถัง refill เติมใช้งานได้เลยใช้กันไปแบบยาวๆทั้งหมดเป็นสารสกัดจากธรรมชาติมีกลิ่นหอมและไม่ระคายเคืองต่อผิวหนังเด็กและสัตว์เลี้ยงอยู่ใกล้ปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นแบรนด์เดียวกันของกัปตันโคโค่วันนี้มาเติมสต็อกให้แล้วหากใครยังลังเลอาจไม่ทันโปรโมชั่นสุดคุ้มตอนนี้ใครที่กดเข้ามาดูแล้วไม่เห็นพิกัดขึ้นในคลิปให้กดติดตามคุณหนึ่งไว้แล้วทักข้อความมาเดี๋ยวส่งรายละเอียดไปให้